สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชะนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแชร์เรื่องค่าใช้จ่ายในการฝากคลอด เอ้ย ฝากครรภ์แล้วก็ทำคลอดที่โรงพยาบาล BNH นะคะ เชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่อยากรู้โดยเฉพาะว่าในช่วงโควิดอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แล้วปกติมาตรฐาน standard เขาอารมณ์ประมาณไหนบ้าง ถ้าอยากจะฝากครรภ์ที่นี่จะต้องเตรียมเงินไว้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คือจริงๆอ่ะเราตัดสินใจไปแล้วแหละ โดยที่เราไม่ได้สนค่าใช้จ่ายด้วยซ้ำ คือพี่ก๊อฟเป็นคนเลือกคุณหมอที่จะฝากครรภ์ซึ่งก็คือคุณหมอเยื้อน คือคือเขาก็ดังแหละนะ แต่พี่ก๊อฟด้วยความว่าแบบไม่รู้อะถ้าจะถ้าจะทำอะไรอะทุกเรื่องในชีวิตของพี่ก๊อฟคือเอา top เอาแบบดีที่สุด ถ้าไป search ชื่อคุณหมอสูที่แบบเก่งๆอะยังไงก็ต้องมีชื่อคุณหมอเยื้อนติดอยู่แบบ top ไฟว์ แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นเราไปหาคุณหมอเยื้อน ทีนี้คุณหมอเยื้อนอะเขาจะอยู่ประมาณสองหรือสามที่นั่นแหละ อยู่ที่ BNH อยู่ที่นวบุตร แล้วก็กรุงเทพคริสเตียน อันนี้ฉันไม่แน่ใจ พี่ก๊อฟก็อ่ะเลือกโรงพยาบาลมา ฉันก็โอเค ถ้าให้เลือกสามโรงพยาบาล เราก็ต้อง เราก็ขอเลือก BNH แล้วกันอะไรเงี้ย เพราะรู้สึกว่าเออชื่อเสียงเขาดีเนาะอะไรเงี้ย ทีนี้เราก็เริ่มอยากรู้ตามภาษาคุณแม่ว่าแบบฉันต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่ ก็ไป search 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 สรุปว่ามันไม่มี มันไม่มีแบบค่าใช้จ่ายที่มันอัปเดต ฉันก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้เพื่ออัปเดตค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลขึ้นมานะคะ ทีนี้จริงๆอ่ะแชทขอใบเสร็จให้โรงพยาบาลส่งมาให้ตอนจบ <laughs> รวดเดียว <laughs> วันแรกที่ไปอะค่ะ พอหลังจากที่รู้ว่าท้องใช่ป่ะตัดสินใจจะไปฝากครรภ์ที่นี่ คุณหมอพอไปพบคุณหมอคุณหมอก็จะแบบอ่ะตรวจความพร้อมในการตั้งครรภ์หรือยังตรวจเลือดคุณแม่คุณแม่เป็นพาหะทาลัสซีเมียนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เลยโดนไปประมาณหมื่นหนึ่งในครั้งแรก เพราะว่ามันมีค่าชุดแบบชุดตรวจแบบตรวจความพร้อมของคุณแม่ก่อนที่จะตั้งครรภ์อะนึกออกไหมเป็นแบบ pre ดับเบิลยู เอส ซี คือย่อมาจากย่อมาจากอะไรไม่รู้อะแล้วก็จะมีแบบพวกค่ายาค่าวิตามินค่าหมอค่าอัลตราซาวอะไรเงี้ย ค่าอัลตราซาวที่เนี่ยราคาสูงบอกเลยว่าอยู่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ค่าอัลตราซาวไม่ใช่พันสองพันค่าอัลตราซาวสามพันเจ็ดร้อยในบิลที่บอกมานะคะ เพราะฉะนั้นบิลแรกเนี่ยเราจะโดนไปประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท คือค่าหมออ่ะหกร้อยบาทเองนะ เอ้ยเก้าร้อยบาท แต่ว่าค่าอย่างอื่นมัน add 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 กันขึ้นมาไง ทีนี้พอเราไปหารอบที่สองมันไม่ได้มีอัลตราซาวมันไม่ได้มีตรวจใช่ปะค่ารักษาพยาบาลค่าแบบค่าค่าทั้งหมดอะครั้งที่สองมันก็เลยหล่นลงมาเหลืออยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย แต่อันเนี้ยเราให้เราเรามีค่าวิตามินเหมือนเดิมที่คุณหมอจ่าย ทีนี้ มันก็จะแบบทุกครั้งที่ต้องอัลตราซาวด์อะค่าแบบค่าใช้จ่ายอะค่ะ มันจะเด้งไปอยู่ประมาณแบบหกเจ็ดพัน หกเจ็ดพันทุกรอบ เพราะนึกออกปะค่าอัลตราซาวด์สามพันเจ็ดร้อยแล้วอะหมอไม่ได้อัลตราซาวด์ทุกทุกเดือนนะคะ แต่อาจจะอารมณ์แบบเดือนเว้นเดือนเดือนเว้นเดือน ในช่วงแรกๆอะคุณหมอจะนัดเดือนละครั้ง แต่ช่วงหลังๆ ช่วงไตรมาสสุดท้ายอะอาจจะนัดแบบสองอาทิตย์ครั้งสองอาทิตย์ครั้งอะไรเงี้ย แล้วแต่ความแบบวินิจฉัยของคุณหมอนะคะ เฉลี่ยเอางี้ ถ้ามีค่าวิตามินอะจะอยู่ประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย แต่เราสามารถบอกคุณหมอว่าวิตามินมีค่ะ เราก็ไปซื้อวิตามินข้างนอกซึ่งมันถูกกว่า ถ้าเราไม่ได้เอาวิตามินเขา มันก็จะอยู่ประมาณแบบพันกว่าบาทจริงๆ ไม่เกิน สองพัน ประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย ว่าไป sum up มันก็เลยเป็นยอดนี้ขึ้นมา ทีนี้ไอตอนคลอดเนี่ย อัน อันนี้คือค่าที่แบบฝากครรภ์ประจำเดือนนะ ทุกๆเดือน ทุกๆเดือน ทุกๆเดือนอะไรเงี้ย ที่เราต้องไปพบคุณหมอ แล้วก็จะมีเป็นแพ็กเกจคลอด ซึ่งแพ็กเกจคลอดอ่ะ มันแตกต่างกันไปตามแต่ที่เราเลือก โชคดีที่ตอนที่แชทหา มันเป็นโปรพอดีเธอ มันเป็นโปรแบบอารมณ์ว่าแบบโควิดอะไรเงี้ย ค่าคลอดธรรมชาติคือ แปดหมื่น ผ่าคลอด แปดหมื่นแปดพัน แล้วก็จะมีแบบคลอดบล็อกหลังอะไรเงี้ย แสนกว่าๆ อันนี้คือแพ็กเกจสามวัน ก็คือแบบทำคลอดตรงนั้นรวมอยู่ทุกอย่างในแพ็กเกจแล้ว ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะ มันก็คือแพ็กเกจนี้แหละ แล้วพอไปอยู่โรงพยาบาลจริงๆ มันอาจจะมันอาจจะมีค่าอาหารค่านู่นค่านี่จุกจิกเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอเป็นช่วงโควิดอะค่ะ เขาจะแจ้งเลยว่าต้องจ่ายเพิ่มนะคะ คือค่าตรวจโควิด ค่าตรวจโควิดมีสองแบบ คือแบบด่วนได้ผลในภายใน สี่ถึงแปด ชั่วโมง ไอ้แบบด่วนเนี่ย หกพันเก้าร้อย ค่ะ ค่าตรวจโควิด หกพันเก้าร้อย แก โหดมาก โหดจริง แล้วสองคนคือต้องตรวจทั้งพ่อและแม่ ก็เตรียมไว้เลยค่าตรวจโควิด หมื่นสี่พัน จ้ะ คือ คือเราคงไม่ตรวจโควิดแบบธรรมดานึกออกปะ เพราะมันต้องรอผลแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ แล้วใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ เขา เขาจะไม่สามารถเอาน้องมาให้เราให้นมได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าเราแบบติดโควิดหรืออะไรยังไงอะ คนที่คลอดแบบแบบแชทอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบด่วนนั่นแหละ แต่ถ้าคนที่ผ่าคลอด อันเนี้ยเขา เขาสามารถกำหนดฤกษ์ได้ แล้วก็กำหนดวันเข้ามาตรวจได้ก่อน เขาก็จะจ่ายแค่ สามพันห้าร้อย เออ แต่ยังไงทุกคนจะโดนค่าตรวจโควิดเพิ่ม และค่าชุด พี พี อี ที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ซึ่งค่าชุด พี พี อี เนี่ย ก็แล้วแต่อีกว่าใช้กี่ชุด หมอกี่คน ต้องใช้แบบความยากง่ายยังไง ของฉันเนี่ยโชคดีที่คุณหมอที่ทำคือคนเดียวก็คือคุณหมอเยือน ค่าชุด พี พี อี มันก็เลยมาเพิ่มประมาณ สามพันห้าร้อย คือเบ็ดเสร็จแล้วอะ รวมๆแล้ว ก็จะอยู่ประมาณแบบบวกขึ้นมาอีกประมาณ สองหมื่น วันออกจากโรงพยาบาลวันที่คลอดเสร็จแล้วอะค่ะ ก็จ่ายไปประมาณแสนหนึ่ง แสนแบบนิดๆ แบบนิดๆจริงๆอะไรเงี้ย หลักๆก็สรุปมาอยู่ที่ตัวเลขที่เท่านี้ค่ะ อ๋อแล้วมันก็จะมีค่าตรวจดาวน์ซินโดรมที่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะถ้าของแชทเนี่ยแชทใช้ Nifty ถ้าจำไม่ผิดนะชื่อ Nifty ปะวะเออประมาณนั้นแหละถ้าตรวจที่ BNH เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน เราก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน อันนี้ก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่นะคะว่าสะดวกแบบไหนก็หลักๆคร่าวๆอะค่ะมันจะประมาณนี้ค่าคลอดอะอาจจะอยู่ประมาณแสนหนึ่งแล้วก็ค่าฝากครรภ์นะคะก็ก็เตรียมไปไว้แบบเกือบเกือบแสนอะเพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายระหว่างทางด้วยเอาจริงมันก็เกือบเกือบแสนจริงๆ ตีไปประมาณสองแสนที่อาจจะต้องเตรียมไว้แต่เอาจริงสองแสนที่จ่ายอะฉันรู้สึกว่ามันคุ้มเพราะแชทตั้งใจว่าพอน้องออกมาค่ะก็คือให้คุณหมอที่เป็นกุมารแพทย์ที่เนี่ยดูแลต่อเลยเป็นทีมของคุณหมอเยือนก็คือเขาจะดูแลตั้งแต่วินาทีที่แบบ เกิดไปจนถึงแบบยาวๆอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเรา หาที่นี่แหละ แล้วที่นี่บริการดีนะสำหรับแชทอะดีแบบดีดีพยาบาลทุกคนน่ารักทุกคนในเนอร์เซอรี่คือแบบรักเด็กพร้อมที่จะสอนเราเอาจริงตั้งแต่กลับมาบ้านอะดิฉันโทรหาเนอร์เซอรี่เกือบทุกวันนะคะว่าแบบเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้ทำยังไงนะคะอันนั้นทำยังไงนะคะน้องเป็นแบบนี้น้องเป็นแบบนี้คือเราสามารถปรึกษาเขาได้ตลอดตลอดเวลาจริงๆห้าทุ่มดิฉันยังโทรเลยอะ <laughs> ห้าทุ่มโทรหาเนอร์เซอรี่พี่คะโทษช่วยด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าสำหรับแชทมันคุ้มมากกับกับเงินที่จ่ายไป กับคุณหมอเด็กกุมารแพทย์ที่ที่เป็นคนดูเอเดนตั้งแต่เกิดอ่ะก็ก็น่ารักมากเพราะว่าเรามีอะไรเราก็จะไลน์หาคุณหมอคุณหมอก็จะโทรกลับคุณแม่คะเป็นแบบนี้ค่ะงี้งี้งี้ นอกเวลาด้วยบางทีวันหยุดคุณหมอยังโทรกลับมาหาฉันเลยแก ประทับใจมาก คือแบบเออคุ้มคุ้มจริงๆนะสำหรับแชทแชท happy มากกับที่นี่นะคะถ้ายังไงก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ที่ดีนะ เออเราเรา happy แต่สำหรับคนอื่นเป็นไงไม่รู้แต่เราเราโอเคกับที่นี่มากๆอะไรเงี้ยทั้งคุณหมอของคุณหมอเยื้อนอะจริงๆจะบอกว่า แอบแอบเมาแล้วกัน อ่านรีวิวของคุณหมอคุณบางคนก็จะแบบไม่ชอบที่แบบคุณหมอแบบทำอะไรรวดเร็วตอบอะไรแบบไม่ค่อยนั่งอธิบายอะไรให้มันเคลียร์อะไรเงี้ยแต่สำหรับฉันอะฉันชอบเพราะว่ามันเร็วดีคือแบบไม่ต้องยืดเยื้อถ้าคุณหมอแบบบอกโอเคก็คือจบโอเค คือการที่สำหรับฉันอะการที่หมอไม่ได้แบบอธิบายเยอะพูดเยอะอะฉันมองว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่าเราแข็งแรงน้องแข็งแรงไม่มีปัญหาแต่ถ้าวันใดที่แบบคุณหมอจะต้องมาอธิบายอะฉันเริ่มรู้สึกแล้วว่าแม่งล้างไม่ดี <laughs> อันนี้คือส่วนตัวเราก็เลยชอบที่แบบหมอเร็วมากหมอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือมีคำถามอะไรอะจดไว้เลยหนึ่งสองสามสี่หมอคะหนึ่งสองสามสี่หมอตอบให้หมดนะคะหมอไม่ได้แบบขี้เกียจตอบหรืออะไรนะแต่แค่โดยโดย nature อะคุณหมอเป็นคนรวดเร็วอยู่แล้วอะ ซึ่งก็ดี happy เป็นการทำงานแบบวัยรุ่น ดีนะสำหรับแชทแต่ว่าก็แล้วแต่จริตของแต่ละคนละกันแต่ว่าประสบการณ์ที่ได้รับมาจากที่นี่จากคุณหมอจากพยาบาลที่นี่คือ happy มากเวอร์เอาเป็นว่ามาแชร์เท่านี้นะคะฝากไว้สำหรับใครที่แบบอาจจะมองดู โรงพยาบาล อยากรู้ว่าแบบค่าใช้จ่ายต้องเตรียมประมาณไหนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไร <laughs> เอาตรงตอนนี้คิดไม่ออก มีอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวแชทมาตอบค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย